ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้มีคำถามเอาให้จี๊ดเลยนะ จริงหรือไม่ที่คุณอาภาพร ในชีวิตนี้ไม่เคยผ่านมือชายเลย ไม่จริง
เมื่อกี้ในคอตุมยังจับฉันเลย
ถามจริงๆไม่เคยจริงเหรอ
หลายคน
เอามาต่อไปถามคุณสุนารี
คุณแม่คะ
ถามว่า
อย่าถามคำถามเดียวกับพายนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะอย่างหนูอ่ะมันเลยมือไปเลยมือไปแล้ว
ไม่คำถามไม่เหมือนกันได้ดีเพราะขโมยข้าวเปลือกแม่จริงหรือไม่
ขโมยข้าวสารด้วยค่ะข้าวเปลือก
จริงว่า
อ๋อทำไมอ่ะ
เหรอยังไงเล่าสิ
ทำไมขโมยอ่ะ
ไม่ก็ไม่มีค่ารถไปประกวดร้องเพลงไงพ่อกับแม่ห้ามสมัยก่อนนะเต้นกินลำกินก็ไม่ให้ปีนยุ้งข้าวตักข้าว2 ปี๊บไปขาย ข้าวเปลือก
ได้เท่าไหร่
ได้32 บาทหรือ37 บาทเป็นค่ารถเข้ามาในเมือง
เอามาที่พี่ตั๊กบ้างนะพี่ตั๊กบ้างนะจริงหรือไม่ที่พี่ตั๊กกับพี่นุ้ยอาบน้ำด้วยกันห้องเดียวกันมาตลอด 20 ปี
ไม่จริงค่ะ18 ปีเท่านั้น
แล้วอีก2 ปีอ่ะ
กูไปอาบกับเขาอีก2 ปี ไม่ เขาถามเรา3 คนเราถามเขาบ้างสิ
มา จริงไม่จริง ให้ต่อให้ถามก่อนมา
1 2 3จริงหรือไม่ที่คุณแม่ ชอบข่มผัวทุกอย่าง
ไม่ต้องติ๊กตักแล้ว จริง
นี่
คนเรามันต้องอยู่ใน control ได้ แต่วันนี้ที่เรามาพูดเนี่ยเพราะว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเรื่องเยอะ เรื่องเยอะจนวันนี้ไม่รู้ว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะคุยกับเขาหมด
เรื่องเยอะหมายถึงก็คนแบบ
เรื่องมากเนี่ย
หมายถึงว่า story มีเยอะ story ไม่รู้ว่าจะตอบไหวหรือเปล่าแต่วันนี้เขามาแล้วพร้อมกับของอร่อยอร่อยของเขาแล้วฟังชื่อร้านคุณผู้ชมก็จะหนาวเลยนะคะร้านอีปุ๋ยโคตรแกง แล้วทำไมใช้ชื่อเฉพาะจะลูกอีปุ๋ยแล้วทุกคนก็เรียกอีปุ๋ยตลอดเลยเหรอคะ
คือเดิมปุ๋ยขายน้ำพริกด้วยส่งออนไลน์เราคุยกันในกลุ่มว่า เราจะใช้ชื่อแบรนด์น้ำพริกอะไรดีแล้วน้องก็เลยบอกว่าปุ๋ยโคตรโคตรปุ๋ยเราก็เลยนึกว่า เติม e เข้าไปแต่เรารู้สึกว่าคำว่า e มันหยาบไปเราก็เลยใส่เป็นคำว่า อีแทน
ไม่ถึงกับอี
แต่ว่าน้องปุ๋ยได้ข่าวว่าพอรายการเราโทรไปหาแบบน้องปุ๋ยดีใจมากก็กรี๊ดเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือกรี๊ดเลยแล้วแฟนกำลังเลือกซื้อของอยู่แล้วปุ๋ยอยู่ในแมคโครโทรมาตอนแรกเรายังมีความรู้สึกว่าใครแกล้งกูเปล่าวะเขาบอกว่าเป็นพี่นีโทรมาจากช่องวัน หนูกรี๊ดเลยแล้วแฟนบอกว่ามึงเป็นอะไร
ดังเพราะอะไรร้านเราดังเพราะอะไรคิดว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าราคาแล้วคือคุณภาพอาหาร
ราคาใช่ไหมลูก
คือราคาที่ตั้งไว้คือ49 บาทค่ะ
ได้อะไรแค่ไหน49 บาท
มันโมโหลานมาก
อุ้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า
จนอิ่มไหม
คือ
กี่อิ่ม
เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอลูก
ก็ใช่ค่ะเป็นบุฟเฟ่ก็คือ
โอ้
ราดกี่อย่างราดกี่อย่าง
เป็นบุฟเฟ่ต์ก็คืออาหารแบบตั้งเรียงเลยแล้วแต่
ใช่ค่ะก็คือกับข้าวมีกี่
up to you
ตักเอง
อย่างลูกค้าที่เดินเข้ามาคือตักได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย
อ๋อ
49 บาทเนี่ยนะ
อยากรู้ไหมมันประมาณไหน
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะยกมาค่ะอีปุ๋ยโคตรแกง
ขอข้าวสักจานหนึ่ง
อันนี้มันครบหมดแล้วหรือยังคะ
ที่เตรียมมาจริงๆมันมากกว่านี้ค่ะ
หรอ
โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมถึงคิดจะมาเป็นขายเป็นบุฟเฟ่ล่ะ
เออ
ทำไมไม่ขายเป็นข้าวถุงแกงถุงอย่างนี้เลย
คือเดิมเป็นคนชอบกินข้าวแกงค่ะแล้วพอเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยคือเราราดได้แค่2อย่าง40 บาท50 บาทเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยไอ้นู่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากิน
เครื่องเครื่องเครื่อง
คือใช่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้เยอะๆอ่ะแต่แบบเราไม่ได้อยากจ่ายเงินเพิ่ม
เออ
ค่ะ
เราก็เลยถ้างั้นเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวราดแกงละกัน
ส่วนมากเนี่ยเวลาบุฟเฟ่ต์นะเขาจะมีกำหนดเวลา
ใช่ค่ะ
หนูกำหนดเวลาไหม
ไม่ค่ะนั่งกินกันตามสบายเลยค่ะ
ฮะ อ้าวแล้วพวกนั่งไป 3 ชั่วโมงนึงไหมย่อยเสร็จก็มากินอีกอย่างเงี้ย
ตายแล้วปุ๋ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะจะได้ดูว่าเหมือนร้านเราขายดี
แล้วทำไม
เออ เคยมีคนกินมากสุดเลยอะประมาณกี่จาน
ที่นั่งดูเขากินเลยนะคะ4 จานค่ะ4 จานแบบ
พูนพูน
พูน
พูนพูนเลยกะเพราเนี่ยค่ะเขากินคนเดียวครึ่งถาด
เฮ้ยเห็นบอกว่ามีขนมหวานด้วยค่ะน้องปุ๋ย
ใช่ค่ะมีขนมหวานด้วยค่ะ
ขนมหวานขายยังไงลูก
ขนมหวานก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยมึงได้อะไรเนี่ยปุ๋ย
สโลแกนที่ร้านคือ
คือ
กำไรไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนกำไรไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนค่ะ
ไอ้เหี้ย ดียังไง
เห็นบอกว่าเดือนแรกๆนี่หนูขายได้เท่าไหร่ยอด
ยอดที่รวมมาแสนกับอีก 3,000 กว่าๆค่ะ
ได้กำไร 3,000 กว่านะ
ได้กำไรที่รวมแล้วหักค่าร้านหักค่าแรงค่าจ้างลูกน้องนะคะได้กำไรเหลือเกือบ 20,000
ต่อเดือน
ใช่ที่ได้เดือนแรกนะคะเพราะว่าเดือนแรกอะค่ะปุ๋ยลงของเยอะแล้วเหมือนว่าเรายังจับทางไม่ถูกแต่พอมาตั้งแต่เริ่มพอเดือนใหม่ปุ๊บมันบวกทุกวันเลยค่ะตอนนี้
เดือนแรก แต่ปุ๋ยพี่แนะนำถ้าจริงๆมันสามารถอัพราคาได้อีกนิดนะคุณแม่เนาะเพราะว่าเรามีเมนูให้เขาเยอะมาก
ใช่ ใช่
60ก็ได้ปุ๋ย 55 60
พี่ว่าสัก 60 บาทหรือ 59โอเค
ถ้าเกิดว่าปุ๋ยจะขายเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ
59 เพิ่มมาอีก10
จริง
บาทหนูโอ้โห
ปุ๋ยว่าถ้ามันขายราคาที่มากกว่านี้คนมันจะเลือกกินค่ะ
อันนั้นที่เตรียมไว้นั่นคืออะไรคะ
อันนี้เป็นพะแนงค่ะ
โอ้เขาบอกที่ร้านนี้
พะแนงที่จะมาทำใช่
เห็นบอกว่าขึ้นชื่อของร้านเลย
มีน้ำพริก
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ไหม
signature ที่ร้านเลยค่ะ
เด็ดเลยใช่ไหมลูก
อ่ะ
ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
งั้นลองเลยไป
ทำให้กินหน่อยสิ
ปุ๋ย
ค่ะ
หนูเป็นกับข้าวทำกับข้าวเป็นจากไหนอะ
จากแม่ค่ะ แม่ไม่ได้เป็นแม่ค้าค่ะแต่แม่เป็นช่างสีทุกวันนี้ทำเป็นช่างสีอยู่แต่ว่าแม่เป็นคนที่ชอบทำกับข้าว
อืม
ชอบทำกับข้าวเราก็จำพอเวลาเราเข้าครัวกับแม่ตอนเด็กตอนเล็กๆค่ะเขาจะชอบสอนให้เราแบบเอาตัวรอดด้วยตัวของเราเอง
มันก็เลยกลายเป็นติดตัว
ใช่
ใช่
เรามาเห็นไหม
ใช่ใช่
อร่อยด้วยดิ
ใช่ไหม
อร่อยมากอ่ะนี่กินไข่พะโล้
ไข่พะโล้เด็ดสุดเลยนี่พี่สุจริงๆพะแนงพี่สุทำไหม
หนูทำค่ะหนูทำบ่อยมากพะแนงกับแกงเขียวหวาน เพราะว่าวอเตอร์จะชอบกิน
วิสีสวยอ่ะ
อันนี้เป็นหมูรวนไปแล้วค่ะ
หมูรวนเรียบร้อยแล้วค่ะรวนกับกะทิต้องรวนกับกะทิก่อนมันจะได้นุ่ม
อ๋อเพื่อให้หมูมันนุ่ม
ใช่ค่ะ
เขาก็มีเทคนิคเป็นชั้นๆก็ผัดจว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 ดเลยอ่ะก็ดูไม่ยากนะคะ
ไม่ยากจริงๆไม่ยากเลย
พะแนง
เป็นไงคะคุณสุนารี
คือกำลังงงว่าไม่ต้องเติมน้ำปลาอะไรเลยแสดงว่าพริกแกงทุกอย่างมันโอเคแล้ว
ปกติ
จบแล้วค่ะ
เครื่องแกงใช่ไหมเจ๊
เครื่องแกงก็โอเคเลยแล้วอร่อยแล้วเข้มข้นปิด
คุณแม่ชิมหน่อยคุณแม่ชิมหน่อย
พวกพริกแกง
หายตักให้มั้งเด้
คือมันพอดี
พริกแกงเผ็ดพวกอะไรเงี้ยจะสั่งจากประจวบ
ตักหมูด้วยนะไม่เอาแต่น้ำแกงไม่เอา
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยจริงด้วยทำไมอ่ะ
คุณแม่อยากให้ชิมจังเลยอ่ะ
คุณแม่
ท้องไม่ดี
เดียว
อร่อยอ่ะ
เนาะ
ปุ๋ยเป็นคนที่แบบ
มีรสมือ
มีรสมือเนาะ
เรื่องพะแนงเนี่ยหรือเรื่องผัดกับข้าวเป็นเรื่องง่าย
กล้วย
แต่เรื่องชีวิตของเขาสิเป็นโจทย์ที่ยากกว่าจริงหรือไม่นี่น้องปุ๋ยใจแตกครั้งแล้วครั้งเล่าหนีออกจากบ้านจริงหรือไม่
โอ้ยถามแรงสักขนาดนี้ปุ๋ยจะกล้าตอบไหมบอกเลยว่าเรื่องของปุ๋ยนั้นแซ่บไม่แพ้แกงพะแนงเลยล่ะค่ะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาฟังกันนะคะ
ทุกครั้งที่เรามานะคุณผู้ชมค่ะเราจะมาพักที่นี่วิลล่าโมริดาเป็นเหมือนบ้านอบอุ่นอาหารเช้าอร่อยอากาศดีเช้าเช้าตื่นมาสูดอากาศดูวิวยิ่งช่วงนี้มานะสิ่งหนึ่งก็คือเดินเล่นเหมือนเรานี่แหละแต่อีกสิ่งหนึ่งคือต้องปั่นจักรยานแต่วันนี้จะพาป๋าไปปั่นนะจ๊ะ
ใส่เดินก็ดีปั่นจักรยานก็เจ๋ว
เย้
เราออกมารีแลกซ์แบบนี้ชมบรรยากาศชมต้นไม้แอมมีรองเท้าดีๆนะมันฟินมากๆเลย
ใช่ไม่ใช่ฟินแค่เฉพาะบรรยากาศนะรองเท้าของเราสองคนก็ฟินเช่นเดียวกันเพราะว่ารองเท้าเราคือ
G plus Sneaker
เป็นแฟชั่นสายสุขภาพน้ำหนักเบาสบายรองรับน้ำหนักได้อย่างดีคุณผู้ชมค่ะและรับแรงกระแทกได้อย่างสุดยอดเลย
เหมาะกับคนไทย
ใช่
เพราะว่าเจ้าของก็เป็นคนไทย
ออกแบบโดยคนไทยและออกแบบให้เท้าคนไทยใส่สบายโดยเฉพาะคนที่กังวลไม่มั่นใจเรื่องกลิ่นเท้าใส่ทั้งวันคุณผู้ชมค่ะไม่มีเหม็นอับค่ะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับสภาพบรรยากาศร้อนชื้นของบ้านเรา จะอยู่คอนโดก็ไร้กลิ่นกวนใจมั่นใจได้เลยคุณผู้ชมค่ะใส่ได้ทั้งเที่ยวใส่ได้ทั้งทำงานใส่ได้สบายๆคุณผู้ชมในทุกสไตล์เลยเพราะว่าสโลแกนของเราคือ
G Plus Sneaker Unlock Your Style
ปลดปล่อยความท้าทายในตัวคุณไม่ว่าจะอายุแบบเราหรือจะอายุมากอายุน้อยกว่าเราใส่ได้ในทุกวัยด้วย
ถ้างั้นผมจะซื้อให้แม่ ผู้ใหญ่เดินเขาจะสบายคล่องขึ้นด้วย
เหมาะมากเลยลูกๆทั้งหลายบอกเลยนะหยิบมือถือขึ้นมา
Facebook Page G Plus Sneaker
063 464 0800 ถึง 5 ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
น้องปุ๋ยใจแตกครั้งแล้วครั้งเล่าหนีออกจากบ้านจริงหรือไม่
จริงค่ะ คือตอนตั้งแต่สมัยที่เรายังเรียนไม่จบแล้วคือยังไม่ทำบัตรประชาชนเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเราน้อยใจพ่อเราหนีออกจากบ้านหนีไปอยู่สิงห์บุรีค่ะ
บ้านเราอยู่ไหน
บ้านหนูอยู่ประจวบค่ะหนูคนประจวบ
หนูหนีไปไกลมากนะคะ
หนีไปกับใคร
หนีไปกับเพื่อนค่ะคือเพื่อนไปที่ไหนเราไปที่นั่นเพราะว่าบ้านป้าของเพื่อนอยู่ที่นั่นนะคะเราก็เลยตามเขาไป
คำถามต่อไปจริงหรือไม่ที่แม่ผัวคนแรกกูใช้คำว่าคนแรกเลยนะ
เดี๋ยวหมายถึงว่ามีแม่ผัวหลายคนเหรอคะ
คุณแม่ต้องฟังชีวิตเขาจริงหรือไม่ที่แม่ผัวคนแรกเกลียดสะใภ้คนนี้มาก
จริงค่ะ
จริงหรือไม่ ปุ๋ยติดยาติดเหล้าจนได้ผัวคนที่สอง
จริงค่ะ
เฮ้ยปุ๋ยกี่คนวะเนี่ย
เหมือนเขาเจอเราตอนนั้นเราเป็นเด็กเที่ยวอ่ะเราเป็นเด็กใจแตกจนไหลเข้ามาในกรุงเทพอะค่ะเราก็ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มันแบบเล่นยาค้ายา
แล้วหนูเลิกยาได้ยังไง
เลิกเพราะลูกค่ะลูกกับแฟนคนนี้อะค่ะ พอเราเริ่มท้องแล้วเราเหมือนแบบว่ามันจุดอิ่มแล้วอะค่ะแล้วอยู่ๆก็เลิกเอง
หักดิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะทั้งบุหรี่ทั้ง ยาทุกอย่าง
แต่ลูกออกมาแข็งแรงไหมคะ
โอ้โหแข็งแรงแล้วก็ฉลาดด้วยค่ะ
ข้อต่อไปจริงหรือไม่โหมันหลายข้อ
สนุกดีชีวิต
จริงหรือไม่จากจนแล้วก็มารวยในพริบตา
จริงค่ะ
ทำยังไง ไหนเล่าสิ ลือมากทำยังไงไหนเล่าสิ
มันไม่ถึงกับรวยนะคะแต่มันคือชีวิตมันดี
ลืมตาอ้าปาก
สำหรับเราถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ค่ะก็เริ่มจากตอนแรกเลยก็คือไปรับสักลายอะค่ะไปเดินสายกับแฟนแล้วทีนี้มีอาจารย์สักคนหนึ่งเขาเดินมาเขาบอกว่าปุ๋ยมึงอย่าให้แฟนทิ้งนะแฟนมึงมีพรสวรรค์
อย่าให้แฟนเราทิ้งอาชีพสักลาย
ใช่คือบอกว่าให้มันทำต่อนะ ตอนแรกมันไม่ชอบหนูก็เลยบอกว่ามึงเลือกเอาระหว่าง
อันนี้คือเป็นคำที่ลูกคุยกับผัวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่คือบอกว่ามึงเลือกเอาระหว่างสิ่งที่มึงไม่ชอบกับอนาคตกูกับลูกมึงต้องเลือกเขาก็เลยจับตั้งแต่วันนั้นชีวิตพลิกทันทีเลยค่ะวันหนึ่งบางทีก็ไม่ต่ำกว่า 7,000 นะคะ
โอ้ จริงหรือไม่คำถามต่อไปนะคุณแม่ ว่ารอยสัก ชื่อลูกเนี่ยคือสิ่งที่ปุ๋ยเจ็บปวดที่สุด
ใช่ค่ะ
ชื่อลูกคนไหนลูก
ชื่อคนนี้ค่ะปันทิตาค่ะ
อันนี้ลูกคนแรก
ลูกคนแรกใช่ค่ะคือคนโต
ลูกกับแฟนคนแรก
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเจ็บปวด
เขาเสียชีวิตแล้วค่ะ เสียชีวิตได้
ตอนน้องอายุเท่าไหร่
ปีแล้ว ตอนน้องเขาอยู่ม.1 อะค่ะ ตอนอายุ 12
เสียเพราะอะไร
โดนพัดลมมือถือที่เป็นแบบฐานที่ชาร์จแบตอะค่ะช็อต
ตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่
ตอนนั้นปุ๋ยอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ก็พอได้ข่าวเราก็จะเสียใจเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าปุ๋ยอยากจะรับน้องมาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่คือตอนกลางคืนนะคะคุยกันอยู่เลยค่ะตอน 3 ทุ่มคุยกันปุ๋ยบอกว่าปุ๋ยจะไปรับเลยคือจะขึ้นมาเลยได้ไหมก็บอกว่าแม่แม่มารับหนูวันที่5นะนะแม่นะเขาแบบอ้อนวอนแบบแม่นะแม่นะวันที่5ปุ๋ยก็เลยถามว่าทำไมต้องเป็นวันที่5เขาบอกนะนะแม่นะเราจะไปรู้ได้ไงว่าลูกจะเสียแล้ววันที่5เป็นวันเก็บกระดูกลูก
ถ้าสมมติว่าต้องย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ปุ๋ยอยากแก้ไขอะไร
อยากแก้ไขเรื่องลูกเรื่องเดียวเลยค่ะทางชีวิตไม่อยากแก้ไขอะไรแล้ว
อยากแบบ ดูแลเขาเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
แต่พี่ชื่นชมปุ๋ยนะ
ค่ะ
ไอ้ขี้หมา คือแบบว่า หนูผ่านอะไรเยอะมากเขามีบุญเนาะแม่ที่แบบเขากลับมาได้เริ่มต้นดี แสดงว่าเขาก็ได้ผัวดีด้วยนะ
คนนี้ถือว่าเป็นสามีที่ช่วยกันทำมาหากินนั่นแหละ มีอีกคนนึงต้องบอกเลยว่าคนนี้อยากจะฟังเรื่องน้องปุ๋ยมากหรืออาจจะอยากจะมาขอชิมอาหารก็ได้นะ ดูทรงแล้วน่าจะหิวค่ะ
เขาอาจจะฟังเรื่องของปุ๋ยแล้วเขารู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นปัญหาปวดแปดก็เกิน
อะไรนะคะ
ปัญหาปวดแปด
มาจากไหนคะคำนี้
ก็จากของเขานี่แหละค่ะไม่ถามเขาเอง
เอามาแอนนาปวดแปดค่ะ
ปวดแปด
ฟังเรื่องของปุ๋ยอยู่ไหมคะเมื่อกี้
ฟังอยู่
มันตรงโดนใจเราตรงไหนบ้างคะ
โดนหลายจุด แต่สงสารเรื่องลูกอ่ะเศร้าอ่ะ
ใช่ใช่แต่ทุกวันนี้ก็มีลูกกับสามีคนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
คนปัจจุบันก็ช่วยกันทำมาหากินนะ
เนี่ยพี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าพอฟังเรื่องของปุ๋ยแล้วเนี่ยแต่บางคนเนี่ยนะก็อาจจะไม่ได้โชคดีอย่างปุ๋ยถูกไหม
ไม่ได้ทุกคนเสมอไป
ไม่ได้ทุกคนเสมอไปนะกว่าจะผ่านกว่าจะมายืนตรงจุดนี้ได้ทีนี้ถ้าเกิดมีแบบเยาวชนฟังอยู่อะไรเงี้ยพี่อยากให้น้องปุ๋ยฝากอะไรอย่างน้องๆ
อยากจะ บอกกับทุกๆคนนะคะว่าคือเลิกยาเลิกเที่ยวเลิกเหล้าเนี่ยมันไม่ได้ยากมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยค่ะแล้วก็ความกตัญญูนี่เป็นหลักค่ะ ถ้าเรากตัญญูเราเลี้ยงดูพ่อแม่เราให้เงินพ่อแม่เราให้เท่าไหร่เราจะได้กลับมามากเท่านั้นนะคะอยากให้รักพ่อแม่แล้วก็รักครอบครัวให้มากที่สุดค่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตโอเคไหมลูกจ๋า
ถือว่าโอเคไหม
โอเคค่ะโอเคมากเลย
ในฐานะที่หนูมีเพจปวดแปดหนูจะให้
ปวดอะไรนะ
ปวดแปด
โอ้
มากเลย
เดี๋ยวเรา
ให้น้องปุ๋ย
เราได้คุย
เดี๋ยวคุยกับน้องแอนนา
แน่นอนค่ะแต่วันนี้ปุ๋ยบอกเลยว่าปุ๋ยเจ๋งมากๆเรื่องราวของปุ๋ยดีมากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราพอมาเล่าเรื่องแบบนี้แล้วทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตคนเราอ่ะ มันต้องกลับมาดีได้เป็นกำลังใจให้รวมทั้งแฟนด้วย
แฟนชื่ออะไรนะลูก
กันนะหนู
สนุกค่ะ
สนุกใช่เอาแวะไปอุดหนุนได้นะคะร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่เส้นถนนสวนผักค่ะปากซอยสวนผัก43ค่ะหรือว่าพิมพ์เข้าไปที่ Google Map นะคะ พิมพ์ไปว่าร้านอีปุ๋ยโคตรแกงข้าวแกงบุฟเฟ่ขึ้นเลยค่ะใน Google Map นะคะ
หาง่ายเลยขึ้นแน่นอน
ใช่
แน่นอนหัวละ49 บาทเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณค่ะน้องปุ๋ยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๋ยแล้วน้องสนุกด้วย
สนุกด้วยขอบคุณค่ะส่วนแอนนาอยู่กับเราคุณผู้ชมค่ะมาขนาดนี้แล้วขอเคลียร์เรื่องเดียวเลยไอ้ปวดแปดเนี่ยต้องเคลียร์ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
วันนี้เราได้ทั้งยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์พิธีกร
กรรม
การแต่เราจะไม่คุยทั้งหมดที่พูดมาเราจะคุยว่าทำไมต้องมีเพจชื่อปวดแปด คุณผู้ชมดูปากก่อนนะ ปอปลา
สระเอ
ทำไมแอนนา
คือจริงๆหนูอยากจะบอกว่าคนอ่ะชอบมาปรึกษาปัญหาต่างๆมากมายแล้วคราวนี้หนูอยากจะบอกว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ยหนูตอบอะไรไม่ได้หรอก หนูก็เลยตอบแบบให้เขารู้เลยว่าการตอบปัญหาของฉันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเธอ แถมยังซ้ำเติมด้วย
พี่ตั๊กเป็นแฟนคลับหนู
เป็นแฟนคลับชอบ
ใช่
แม่แบบฟังแล้วบอกเข้าไปฟังแล้วอารมณ์ดีอ่ะเพราะว่าคนที่เข้าไปฟังมันจะคลายเครียดอะไรเครียดอะไรมาแล้วไปฟังเขาว่ามันคลายจริง
สมมติอย่างเช่น
แม่เรามีปัญหาอะไรปรึกษา
มีปัญหาอะไรคะ
สมมติว่าพี่อยู่มาเนี่ย50 ปีทำไมพี่ถึงยังหาผัวไม่ได้
ปัญหาเนี้ยคือโทรมาบ่อยมากเรื่องหาผัวไม่ได้ก็หลักๆก็ให้เช็คดูว่าเราลงรูปอะไรใน Facebook เล่น Facebook ไหมคะพี่ไฮ
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยยากหน่อยสมัยนี้โลกมันออนไลน์เราต้องเข้าไปในออนไลน์เวลาลงเนี่ยคนสมัยนี้ชอบลงรูปตัวเองแล้วลืมโฟกัสไปผู้ชายบางทีเขาไม่ได้หาหน้าตาอย่างเรา แต่เขาหาฐานะแบบเรา พี่ไฮเข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจ
ลงแหวนลงทองเนี่ยมาเร็ว
ตอบแบบนี้
ตอบแบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันช่วยอะไรไม่ได้
ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ
แต่ให้อารมณ์ดีได้
ถามแม่แม่แม่อะไรถามเลยแม่มีอะไรถามกันเลย
สนุกสนาน
แม่กลัว แต่สิ่งหนึ่งที่เรานั่งคุยกันตรงนี้คือเรารู้ว่าคนนี้อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีแน่นอน
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณหนูดูแลผิวพรรณตัวเองยังไง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนที่เริ่มจากผิวผู้ชายหนูเป็นสาวเพศสองคือผิวหนูสมัยก่อนหนูจะมีปัญหาเรื่องโกนหนวดและหนวดหนูเนี่ยจะเป็นตอเยอะ
ดีมากเลยนะ มัน
แล้วมันจะกลายเป็นหน้าหนูทั้งหน้าเนี่ยมันจะกลายเป็นรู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 
ตูดไก่เนาะ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นตูดไก่แล้วตอนหลังหนูก็พยายามหาหาหาก็ทาทั้งทุกอย่างอะค่ะนะฮะตอนหลังลองใช้เซรั่มแล้วตอนเลือกเซรั่มเนี่ยก็จะพยายามเลือกตัวที่มันเป็นธรรมชาติเพราะว่าหนูจะซีเรียสตรงที่ว่าเราเป็นคนผิวสองสี
จ้ะ อืม
อันดับแรกเลยเราจะโดนก่อนอันดับแรกคือทำไมหน้าเขียวจังวันนี้แต่งหน้ามาทำไมหน้าเทาจังถ้าผิวเรากระจ่างใสนะคุณแม่ง่ายๆเลยพอเราแต่งหน้าปุ๊บหน้าเราจะ bright หน้ากับคอคือเท่ากันแล้วตัวเซรั่มตอนนี้หนูเห็นตอนแรกเลยนะพี่ป้องณวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์ก่อนหนูก็คิดในใจว่ามันจะดีเหรอเซรั่มดาราหรือมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดูรีวิวมันเยอะคุณแม่พอดูรีวิวเยอะปุ๊บลองดูอะซื้อมาขวดแรก390อะลองดูดีไม่ดีทาวันแรกทาก่อนแต่งหน้านะคะต้องบอกก่อนว่าปกติหนูเป็นคนแต่งหน้าแล้วหน้าหนูจะด้านแบบแป้งๆอะแล้วหน้าไม่วาวไม่ฉ่ำหน้าแป้งไม่ติด
ไม่ติดอ่ะไม่ติดอ่ะไม่ติด เออ
ตอนหลังเนี่ยหนูลงเนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ
พอลงผิว้นะคุณแม่ผิวมันจะใส ผิวมันจะมาใสแล้วบอกก่อนนะว่าไม่เหนียวซึมเร็วแม่
ดูฉ่ำเนาะ
คุณแม่ลองสิ
ไม่ซึมแต่ดูฉ่ำนะหนูนะ
ดูเกาหลี
ทาก่อนแต่งหน้าทาก่อนนอน
เออ
จากหน้าหนูตรงเนี้ยช่วงเนี้ยหนูจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำจะเยอะเพราะว่าเราเป็นคนที่สีผิวเข้มพอทาไปสักพักหนึ่งคุณแม่หน้า
เออ
รู้สึกกระจ่างใช่ไหม
เริ่มฝ้าเริ่มจางที่ชอบที่สุดคือความกระจ่างใสและที่สำคัญนะคุณผู้ชมจะบอกคุณแม่ด้วยนะว่าคืออย่างหนูเนี่ยทำงานกับไฟทำงานกับแดดออกแดดบ่อยแดดจัดแดดแรงกลับบ้านมาหน้าดำเนี่ยแล้วหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบทาแบบ10ตัว8 ตัว
โอ้โหไม่ไหว
นี่ดูดิพอใส่ลงไปแล้วเนื้อมันจะเบาๆเนาะหายไปเลย
แล้วซึมผิว ใช่ค่ะ
หาย
ไม่เหนียวเนอะหนะใช่ไหมคุณแม่
ไม่เหนียวค่ะหายเข้าไปในผิวเลย
แล้วกลิ่นดีกลิ่นแบบเบาๆเออ
สารสกัดจากอะไรอะลูก
ตัวนี้มันจะมีน้ำมัน sea buckthorn คุณแม่นะฮะมีสารสกัดที่เขาบอกว่าอุดมไปด้วยโอเมก้า 3แล้วตัวนี้ถ้าลองหันไปดูด้านหลังนะฮะสาร
อืม
ค่ะ
สกัดเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเยอะมาก แล้วตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าได้รางวัลมาแล้วด้วย
โอ
นะฮะแต่ราคาเนี่ยเขาทำมาเพื่อคนไทยคือคนไทยซื้อได้จับต้องได้ใช้ได้จริง
้ แล้วชื่อน่ารักมากเลยอ่ะชื่อเป็นไทยๆชื่อว่า
ใช่
สีดา
สีดา
เนาะเนาะแล้วแพ็กเกจหนูชอบนะแพ็กเกจจริงเขาแบบดูดีมากด้วย
แล้วแบบชอบอ่ะ แล้วกลิ่นโอเคด้วยนะ
ดูแพงไหมแม่
ดูแพงดูด
ดูแพงดูดี
กีลิ่นอ่อน
ถ้าอย่างนั้นในราคาขนาดนี้เมื่อกี้พูดแย้มๆนิดนึงแล้วว่าโปรก็ไม่ธรรมดานะคะคุณแม่
ไอ้หน้ามาที
เอามาคุณผู้ชมคะมาดูโปรกันค่ะ นี่โปรวันนี้คือ
ถ้าปกตินะฮะเวลาซื้อนะคุณผู้ชมขา5ขวดจะอยู่ 2,950 บาทนะฮะแต่วันนี้ใครที่ซื้อทันต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับคนที่ซื้อทัน 50 สายแรกเท่านั้นนะฮะให้ไปในราคา 1,500 บาทได้ 5 ขวดค่ะ เอาไปเลยฉ่ำๆแต่บอกไว้ก่อนนะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดถ้าเกิดว่าใครโทรเข้ามาแล้วสินค้าหมดก่อนหรือว่า out of stock ก็ต้องขอโทษด้วยรีบโทรเข้ามาเลยตอนนี้นะฮะ50 สายแรกนะฮะในราคา 1,500 บาทรับไปเลย 5 ขวดนะคะ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์นะ 0982656888 ค่ะ หรือว่า LINE add นะ @info.sida เดี๋ยวขึ้นด้านล่างให้ดูด้วยนะคะจะได้สั่งกันง่ายๆแต่ย้ำไว้ก่อนนะว่าราคานี้จำนวนจำกัดต้องรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ
เฉพาะ 50 ท่านที่โทรเข้ามาในรายการผู้หญิงทำมาหากินตอนนี้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะราคาดีโปรดีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะขวดหนึ่งหนูใช้ได้นานไหมคะ
ขวดหนึ่ง45 วันค่ะ
เดือนนิดๆ
ใช้ตอนก่อนออกจากบ้านแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอน2ช่วงแต่ใช้ได้45 วันยกเว้นว่าหน้าเราจะใหญ่มากๆแต่หนูว่าหน้าหนูใหญ่แล้วนะ
หนูไม่ได้ว่าใคร
แอนนาย้ำโปร
มาดูโปรดีๆ
ย้ำโปรอีกครั้งนะคะว่าวันนี้ใครที่สั่งตอนนี้นะคะ5ขวดนะคะปกติ 2,950 บาทไม่ขายเราให้คนที่โทรมาในตอนนี้ที่หมายเลข 098 265 6888 เอาไปเลยในราคา 1,500 บาทค่ะ
เย้ ได้ถึง5ขวดเลย
5 ขวด 1,500 นี่คือถูกมาก
ย้ำเบอร์อีกทีลูก
ย้ำเบอร์นะฮะ 0982656888 นะฮะหรือว่า LINE add นะฮะ @info จุดนะฮะ SIDA ค่ะทักกันมาเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าน่าจะเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะและที่เหลือคุณผู้ชมค่ะไปติดตามตามเพจได้มีเพจอะไรบ้างลูก
ก็เพจชื่อเพจแอนนาค่ะนะฮะจะมีรายการปัญหาปลดแปดนะฮะแล้วก็ สามารถตาม YouTube ได้ YouTube ก็จะเป็นเรื่องราวนางงามนะฮะทำหลายอย่างค่ะ
เป็นคนขยันมากเลยอ่ะเอาติดตามผลงานของแอนนาได้วันนี้ขอบคุณแอนนาค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะมาดูคำคมค่ะ
คำคมวันนี้นะคะเซรั่มทำให้หน้าสวยค่ะแต่ถ้าอยากรวยต้องทำมาหากินรับประทานนะคะ
หาต่อ
หากินรับประทาน
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่พวกเราทั้ง4คนลาไปก่อนจันทร์ถึงศุกร์นะคะและวันเสาร์ปังๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ